Always on Display หรือ AOD นะครับผมมีให้ใช้ใน iPhone สิบสี่ Pro และ สิบสี่ Pro Max สวัสดีครับผมนายหมอคอมนะครับ วันนี้ชวนพี่โจมาด้วยแต่เห็นแต่มือผมกับ iPhone สิบสี่ นะครับผม
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับพี่โจครับ
ครับสวัสดีครับ
เออตอนนี้ฟีเจอร์ Always on Display ถ้าผมผมอะต้องบอกว่าผมมองไม่เห็นเลย แต่ฟีเจอร์เนี้ยมันต้องบอกว่าเขา dim หน้าจอจนเหลือแค่หนึ่งเฮิร์ตซ์
ครับ
อ่ะมันเขาบอกว่ามันมันเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือมันเห็นเป็นนาฬิกาเห็นทั้งหน้าจอเลย
อ่าเหมือนเวลาเราเอาเอาสติกเกอร์หรือเอารูปภาพหรืออะไรมาแปะแปะไว้บนหน้าจอครับ
อ๋อ แต่ว่ามันมันมันจะไม่ได้สว่างมาก
ใช่ใช่
คือมันจะ dim ลงไปแต่ว่าไม่ได้ dim จนมืด
Yes to all.
อ่ะแล้วถ้าผมแตะปุ๊บ
อ่าสว่างเลยครับ
อ๋อสว่างขึ้นแล้วเหรอครับ
ครับ
อ่าต้องสแกนหน้าผมหน่อย อ่า เดี๋ยวเอาใหม่นะครับปุ๊บ อ่าปุ๊บ อ่าปุ๊บ ซึ่งถ้าเราถ้าเราใช้วิธีคือเปิดม่านหน้าจอ Screen Curtain On นะครับ สามนิ้วแตะ สาม ครั้งใน Voice Over ตอนนี้คือมืดเลยใช่ไหมครับ
มืดสนิทครับ
แล้วถ้าผมกดล็อกหน้าจอไปปุ๊บ Always on Display เราเปิดไว้อยู่
มืดสนิทครับ
ไม่มีผล
ไม่มีครับ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นใครใช้ฟีเจอร์นี้ Always on Display ก็จะไม่มีผลต้องต้องปิดม่านหน้าจอ
ถูกต้องครับ
โอ้โหแหมก็อันนี้เลยมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่า Always on Display กับ Voice Over เนี่ยต้องอยู่ในโหมดไหนก็คือต้องอยู่ในโหมดของอ่ะเดี๋ยวปุ๊บ ก็ยังมืดใช่ไหมครับต้องอยู่ในโหมดของม่านหน้าจอปิดใช้อยู่หรือ
ใช่ครับ อ่า
Screen Curtain Off อ่ะอย่างนี้ผมล็อกหน้าจอไปแล้ว ยังมีไหมครับพี่โจ
มีครับ
มีนะครับ โอ้แล้วเพื่อนๆครับ ฟีเจอร์นี้ Apple ให้คุณเปิดปิดได้ด้วยตัวเองด้วยครับ เราก็ขอสแกนหน้าปุ๊บอ่าปุ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียง
แต่สองครั้งข้อความ
อ่าโอ้เกิดอะไรขึ้นครับพี่โจ
เออไปกดโดนถ่ายภาพ
กดปุ่ม power กับเพิ่มเสียงเออ
กดปุ่ม power ครับเพิ่มเสียง
หลายคนก็เนี่ยได้ได้ความรู้กันไปด้วยคือ มีคนถามว่าเราจะแคปหน้าจอทำยังไง
เป็นแคปหน้าจออ่า
เราต้องกดปุ่ม power กับเพิ่มเสียงพร้อมกันในเวลาเสี้ยววิ มันจะดังแชะแบบเมื่อกี้หนึ่งสองปึ๊บ เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าครับถ่ายหน้าจอคราวนี้ผมขอลดความเร็วเครื่องหน่อยนะครับ
ข้อความเริ่มต้นตัวบรรจุภาษาความเร็วการพูด
อ่า
ความเร็วการพูดแปดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมต้องไปที่การตั้งค่านะครับ
App Store แต่การตั้งค่ารายการ
อ่าการตั้งค่าปุ๊บ
รายการ การตั้งค่า
แล้วไปที่เมนูทั่วไปนะครับ
จอภาพรูปแบบหัวจอภาพและความสว่าง
อ่ะขออภัยไปที่จอภาพและความสว่าง Display and Brightness นะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
จอภาพและความสว่างหัวข้อ
เสร็จแล้วเมนูเมนูนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปุ๊บ
แถบนำทางด้านบนเลือกการแสดงการซูมหน้าจอจอภาพเปิดตลอดเปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างภาพ
เปิดตลอดนะครับ เปิดตลอดเปิดภาษาอังกฤษเป็นคำว่า always on display on นะครับ ฟีเจอร์นี้ถ้าคุณไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ใช้งานหรือหรืออยากจะประหยัดแบตเตอรี่ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปิดนะครับ และคราวนี้ถึงแม้ว่าคุณจะ Screen Curtain On หรือ Screen Curtain Off Always on Display จะไม่ทำงานตอนหน้าจอล็อกนะครับผม แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนสายตาเลือนลาง และ หรือว่าที่บ้านมีคนอยู่ด้วย แล้วอยากให้เขาดูนาฬิกาดู widget อะไรต่างๆ สภาพอากาศเฮ้ยเหมือนพี่โจมีมีทีเด็ดมาบอกใช่ไหมครับ
ครับ
เออโอ้เผยไต่นิดนึงได้ไหมพี่เออ
<laughs> โอ้โห
เมื่อกี้เห็นวันนั้นบอกผมอยู่
เรื่อง เรื่อง widget ใช่ไหม
อ่าคือในหน้าหลายคนยังหลายคนยังทำ
อ๋อ
widget บนหน้าจอล็อกไม่เป็นพี่โจ
ครับ
อ่ะ มันคืออะไรครับ
Widget ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น อ่าเหมือนกับอ่า ตัวตัวโปรแกรมสำเร็จรูปอะครับที่เราเอาขึ้นมาวางไว้บนหน้าจอล็อกคือถ้าเป็นสภาพอากาศเราก็สามารถที่จะดูสภาพอากาศได้จากหน้าจอล็อกเลย
ครับ อืม
อ่าหรือถ้าเป็น Facebook อย่างเงี้ยเออเราอาจจะเข้าไปดูการแจ้งเตือนวันเกิดของเพื่อนอ่าได้ผ่านหน้าจอล็อกเลยอ่า
โอ้ในหน้าจอล็อกเลยเหรอ อ่าแต่พี่โจบอกว่าจริงๆมันมีแอปเสริมที่ทำให้เราสามารถดึงเอาแอปที่เราใช้ชอบๆเนี่ยมาไว้บนหน้าจอล็อกได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เผยชื่อได้ไหมพี่โจครับ
โอ้มันชื่อ Launchify ครับ
โอ้โห เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อยมาให้พี่โจสอนทำอีกกันนะครับเพื่อนๆครับ
ครับ
Launchify
Launchify
อืมไม่ใช่
อ่า
Longtify นะ
ไม่ใช่
อ่ะ ตรงนี้ครับ ถ้าใครไม่ใช้ก็อยู่ที่
ยกขึ้นเปิดตลอดปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เปิดตลอด ให้ปิดนะครับ ถ้าคุณต้องการเปิดก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ always on display off หรือเปิดตลอดปิดเนี่ยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิดนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดดู ปิดปุ๊บคราวนี้ผมโฮมออกมาล็อกหน้าจอปุ๊บ
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
<laughs> มืดแล้วครับ
มีไหมครับมืดเลย
มืดแล้ว
จะ Screen Curtain on หรือ off
ก็เหมือนกัน
ก็มืด แต่ถ้าคุณอยากเปิดใช้งาน เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆคนบอกว่า มีใน iOS สิบหก แล้วก็ iPhone สิบสี่ สิบสี่ Pro ก็ไปเปิดไว้ แต่ผมขอปิดนะครับแต่ว่า
ครับผม
พี่โจว่าไง เปิดหรือปิดดี
อ่าส่วนตัวก็จะปิดเหมือนกัน
เออแต่จริงๆมันมันมันดูสภาพอากาศในหน้าจอล็อกมันทำอะไร
<laughs> คือ คือตาบอดเราจะฟังมันก็ต้องแตะให้หน้าจอมัน wake up อยู่ดีอะครับ
อ๋อ แต่อันเนี้ยเหมาะกับคนที่มองเห็น
เหมาะกับคนตาดีใช่ครับยกขึ้นมาแล้วดูได้เลย
อืม อ่า เขาถึงให้เราเปิดปิดได้
ครับผม
โอเคครับ วันนี้ มาบอกเล่า เก้าสิบ เกี่ยวกับในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ Always on Display ใน iOS สิบหก ของ iPhone สิบสี่ และ สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max สิบสี่ ก็ทำไม่ได้นะครับ อ่ะ ลาไปก่อนแล้วขอบคุณพี่โจครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ